บทที่18บพรมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวมีสุตังเอกังสมะยังพระควาสวัสดียังวิหารติเชตวณนีอนาถปินทิกัตสะอารามีตตละโคพระควาภิกขวามันมาอมันเตสิพิกขเวพิกขโวติพันทันเตติเตพิกขูพระขวโตปจัดโสสุงพระควาเอตตะทโวจเมีตายะพิขเวเจโตวิมุติยาอาเสวิตายะภาวิตายะ พหุริกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปรลิจิตายะสุสาวรทายะเอกาทัานิสังสาปฏิกังขะกกตมีเอกาทัศะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินภปาปังสุปินังปัสติมนุษยานังปิโยโหติอมนุษยานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอคิวาวิสังวาสัทถังวากมติ ถวตังจิตตังสมาธิยติมุขาวันโนวิปัสสิทติอสม,มุลโหกาลังกโรติอุตริงอป,ปะติวิชนโตพมโลกูปโคโหติเมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพรหุรีกตายะญาณิกตายะวัตถทกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมมารถายะอิมี เอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอธิอโนทิโสพรฒนาเมตตาเจโตวิมุตติอธิโอทิโสพรฒนาเมตตาเจโตวิมุตติอติทิสานพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิอโนทิโสพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิโอทิโสพรฒนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิีิสานพรนาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเรหิอโนทิโสพรฒนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตหการเรหิโอที่โสพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติทสัตหการเรหิทิสาพรฒนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหาการเรหิอนที่โสพระนาพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติ सफे सत्ता अवेरा अभैया पचा अनी का सुखी अत नंग परे हर सफे पना अवेरा अभया पचा अनि का सुखी अत नंग परे हर सफे पुता अवेरा अभया बचा अनी खा सुखी अत नंग परि हर सफे पोखला अवेरा अभया बचा अनी खा सुखी अत नंग परे हरंत सफे अफावा पढ़िया पन्ना अवेरा अभ या बचा अनी का सुखी अत नंग परि हरंतु इमे ही पंच हाके हि अनुरी सो भर ने तेतो विमुते कत में ही सत्ता हाके हि उ โอที่โสภรณนเมตตาเจโตวิมุตติสัภะอิตโยอเวราพยาปชานีคาสุขิยตานังปริหารันตุสเพปุริสาเวราพยาปชานีคาสุขิยตานังปริหารันตุสเพอพอริยาอเวราพยาปชานีคาสุขิยตานังปริหารันตุสเพอพอนัิยาอเวราพยาปชานีคาสุขิยตานังปริหารันตุสเพเพเทวาเวราพยาปชานีคาสุขิยตานัง फे हर तो सफे मनुषा वेरा अभया बच्चा अन खा सुखियता नंग फे हरंतु तो सफे विनी पाति का भया बच्चा अन खा सुखी या था नंग परे हरंतु तो इमे सता हाका रह सो भर ने ता चे तो विमूर्ति कतमेहि तसा हाका रहि ऋषा भर ने ता चे तो विमूर्ति सफे बुरा थी माया थि साया सत्ता अवेरा अभिया बच्चा अन खा सुखी या था नंग भरे हरंतु सफे पचि माया धि साया सत्ता เวราภยปชานีคาสุขีอาตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาะทิสายาะสัตตาเวราภยาปจชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสัพเพทกินายาทิสายะสัตตาเวราภยาปจชานีคาสุขีอาตานังปริหารันตุ สัพเพปุทติมายะอนุติสายะสัตตาเวราพยาปจานิคาสุขีอตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุติสายะสัตตาเวราพยาปจานิคาสุขีอตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุติสายะสัตตาเวราพยาปจานิคาสุขีอตานังปริหารันตุสัพเพทักกินายะอนุติสายะสัตตาเวราพยาปจานิคาสุขีอตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาเวราพยาปจานิคาสุขีอตานังปริหารันตุสัพพเอุปริิมาายยะะท ตาเวราพยาปชานีคาสุเคียตานังปริหารันตุสเพเพปุรติมายะทิสายยปานาเวราพยาปชานีคาสุเคียตานังปริหารันตุสเพเพปชิมายะทิสายยปานาเวราพยาปชานีคาสุเคียตานังปริหารันตุสเพเพอุตรายะทิสายยปานาเวราพยาปชานีคาสุเคียตานังปริหารันตุสเพเพทักกินายะทิสายยปานาเวราพยาปชานีคาสุขคียตานังปริหารันตุ สเพปุริติมายะอนุทิสัยปานาเวราพยาปัจชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสภพปชิมายะอนุทิสัยปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุติศายะปานาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุติศายะปานาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิศายะปานาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิศายะปานาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายยปูตาเวราพยาปชานีคาสุขีอาตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายยปูตาเวราพยาปชานีคาสุขีอาตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายยะทิสายยปูตาเวราพยาปชานีคาสุขีอาตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายยปูตาเวราพยาปชานีคา สุคีตานังปริหารันตุสเพปุรัติมายะอนุทิสายยภูตาเวราพยาปชานีคาสุคีตานังปริหารันตุสเพปัชมายะอนุติสายยปูตาเวราพยาปชานีคาสุคีตานังปริหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายพภูตาเวราพยาปชานีคาสุคีตานังปริหารันตุสเพทักกินายะอนุทิสายยภูตาเวราพยาปชานีคาสุคีตานังปริหารันตุสเพเหติมายะทิสายยภูตาเวราพยาปชานีคาสุคีตานังปริหารันตุ สเพอุปริมายติสายยัพูตาเวราพยาปชานีคาสุขยียตานันปริหารันตุสเพอุปรติมาญติสายยัพุคาราเวราพยาปชานีคา สุขีอัตานังพริหารันตุสัพเพปจิมาญติสายยัุคลาเวราอภยาปัจญานิคาสุขีอัตานังพริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายยัุคลาเวราอภยาปัจญานิคาสุขีอัตานังพริหารันตุสัพเพักขินายติสายยัุคลาเวราอภยาปัจญานิคาสุขีอัตานังพริหารันตุสัพเพบรัติมายะนุติสายยัุคลาเวราอภยาปัจญานิคาสุขีอัตานังพริหารันตุสัพเพปัจิมายะนุติสายยบุคลาเวราอภยาปัจญานิคาานังรนัตุ สัพเพอุตรายะนุติสายยปุคลาเวราพยาปชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักินายะนุติสายยปุคลาเวราพยาปชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทติสายยปุคลาเวราพระยาปชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริอุปริมายะทติสายยปุคลาเวราพระยาปชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุริปุรติมายะทติสายยัตถะ อัตตาภาวะปริยาบรณาเวลาพยาบชาานีคาสุกีอตานังปริหารันตุสัพเพปจิมายะทิสัยยะอัตตาภาวะปริยาบรรนาเวลาพยาบชาอานีคาสุกีอตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสัยยะอัตตาภาวะปริยาบรรณาเวลาพยาบชาานีคารสกีอตานังปริหารันตุ สัพเพทกิณายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุริติมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักินายะนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชาอินิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาอินิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพาปุรติมายะทิสายะอิติโยเวลาพยาปชาอินิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพาปัจฉิมายะทิสายะอิติโยเวลาพยาปชาอินิคา สุขียตานังปริหารันตุสัพพอุตรายะทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัจานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพพะทินายะทิสายะอิทิโยเวราพยาปจานิกาสุขียตานังปริหารันตุ สภารติมายะอนุทิสายะอิิโยเวราพยาปชานีคาสุกียตานังบริหารันตสภารปิมายะอนุทิสายะอิิโยเวราพยาปชานีคาสุกียตานังบริหารันตูสภาอุตรายะอนุทิสายะอิิโยเวราพยาปชานีคาสุกีัตานังบริหารันตูสภาทักกินนายะอนุทิสายะอิิโยเวราพยาปชานีคาสุกียตานังบริหารันตูสภาเหติมายะทิสายะอิิโยเวราพยาปชานีคา สุขีัตานังบริหารันตุสัพพอุปริมายะทิสายะอิตโยเวราพยาปจานีคาสุขียัตานังบริหารันตุสัเพปุรติมายะทิสายะปุริสาเวราพยาปจานีคาสุขียัตานังบริหารันตุสัเพปัจชิมายะทิสายะปุริสาเวราพยาปจานีคาสุขียัตานังบริหารันตุสัเพอุตรายะทิสายะปุริสาเวราพยาปจานีคาสุขียัตานังบริหารันตุสัเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวราพยาปจานีคาสิััตาานนงหรพเ

Sape ubari maya di sayap oli sawera apa ya bacaanika zukiya tanang periharantu. Sape purati maya di sayap ariya sawera apa ya bacaanika zukiya tanang periharantu. Sape paci maya di sayap ariya sawera apa ya bacaanika zukiya tanang สัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวราภยาบจานีคาสุขีอัตานังบริหารันตุสัพเพทักินายะทิสายะอริยาเวราภยาบจานีคาสุขีอัตานังบริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอริยาเวราภพยาบจานีคาสุขีอัตานังบริหารันตุสัพเพปัฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวราภยาบจานีคาสุขีอัตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวราภยาบจานีคา

สุขีอาตานังปริหารลันตูสัพเพอุตรายยะทิสายะอนัลิยาเวราพยาปัญญานีคาสุขีอาตานังบริหารันตุสัพเพทกินายะทิสายะอนัลิยาเวราพยาปัญญานีคาสุขีอาตานังบริหารันตุสัพเพบรติมายะอนุทิสายะอนัลิยาเวราพยาปัญญานีคาสุขีอาตานังบริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอนัลิยาเวราพยาปัญญานีคาสุขีอาตานังบริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสัยยะอนาริยาเวราพยาปจานีคาสุขีอ,อัตานังปริหารันตุสัพเพทักขิเนยะอนุทิสัยยะอนาริยาเวราพยาปจานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสัยยะอนาริยาเวราพยาปจานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสัยยะอนาริยาเวราพยาปจานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สพปบรัตติมายติสายะเทวาเวราพยาปจานีคาสุขีอตานังบริหารัตตุสภพปจ,จิมาญติสายะเทวาเวราพยาปจานีคา สุขีอัตานังปริหารลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตานังปริหารลันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตานังปริหารลันตุสัพเพบรัติมายะนุทิสายะเทวาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตานังปริหารลันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตานังปริหารลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตตานง บิหารันตุสัภีรักินายะอนุติสายะเทวาอเวราพยาปชานิกาสุขีอาตานังบริหารันตุสัพเหติมายะทิสายะเทวาเวราพยาปชานิกาสุขีอาตานังบริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาเวราพยาปชานิกาสุขีอาตานังบริหารันตุสัพเพปุริมายะทิสายะมนุษย์มนุษย์สาวราพยาปชานิกาสุขีอาตานังบริหารันตุสัพเพปจิมายะทิสายะมนุษย์อเวราพยาปชานิกาสุขีอาตานัง ปริหารันตุสภพอุตรายะทิสัยยมนุสาเวราพยาปชานีคาสุเคียตานังบริหารันตุสภพทักกินายะทิสัยยมนุสาเวราพยาปชานีคาสุเคียตานังบริหารันตุสเภปุรติมายะนุติสายมนุสาเวลราพยาปชานีคาสุเคียตานังบริหารันตุสภพปชิมายะนุทิสายมนุสาเวราพยาปชานีคาสุเคียตานังบริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายะมนุษสาเวราพยาปัจญานีคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักกินายะอนุทิสายะมนุษสาเวราพยาปัจญานีคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุษสาเวราพยาปัจญานีคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพวิมายะทิสายะมนุษสาเวราพยาปัจญานีคาสุขีตานังปริหารันตุ สเพบุรติมายติสายัพวินิปาติกาวเวลาพยาปัญญานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพปจิมายติสายัพวินิปาติกาวเวลาพยาปัญญานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสภพอุตรายะติสัสเพอุตรายญติสายัพวินิปาติกาวเวลาพยาปัญญานีคา กีตานังปริหารนันตุสเพทักินายะทิสายะวินิปาติกาเวราปยาปัญญานีกาสุกีตานังปริหารนันตุสเพบรัตติมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราปยาปัญญานีกคสุกีตานังปริหารนันตุ สภเปปชิมายะอนุทิสัยะวิวนิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสภเพอุตรยะอนุทิสัยะวิวนิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสภเทักขินายะอนุทิสัยะวิวนิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสภเเหติมายะทิสายะวิวนิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสภเอุปริมายะทิสายะวิวนิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอตานังปริหา รันตูติอิเมหิทสสหาการิหิติสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติสพเพสังสัต,ตานังปีรานังวัเชเจตวาอปีรณายะอุปคาตังวัเชเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัเชเจตวาอสันตาเปนะปริยาธานังชัดเจตวาอปริยาธานีนะ วิเหสังวัเชเจตวาอาวิเหสายะสัพเพสตาอาเวดินโนโ,โ,นโ,นโ,นโหนต,ต,ตุมาเวดิโนสุขิโนโหนตุมาทุกิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกิตตาติอิเมหิอัถหากาลิหิสัพสเพสตาเมตตายาติเมตตาตังธรรมังเจตยะตยะติติเจโตสัพพะพยาปาธมาปารถปริยุทธานนหิมุจติติ วิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจะติเมตตาเจตวิมุตติเมตตาพมตะวิหารภาวนานิติตาบทที่สิบเก้าเทวตาอุยโยชนะคาถาทุขขาปตาะนิดทุขาทุกขาพยปปตาจนิพยาโสกขาปตาจนิโสกาโหนตุสเพปปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมพะตังปุญญสัมปธทังสเพเวทวานุโมทันตุสภาสัมปสภสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทายะสีลังลักขันตุสัพพทา,าปาวนาพิรตาโหตุฆัชันตุเทวตาคตา สพุทธาพระปตาปจจกานันติยังพลังอรหันตานันจเตชินละขังปันธามิสสะพสุพภ菩提าพระปตาปจิกานันติยังพลังอรหันตานันจะเตชินละขังปันธามิสสะพสุพุทธาพระปตาปจิกานันติยังพลังอรหันตานันจเตชินละขังปันธามิสสพโส สเพพุทธาพระปฏาปจีกานันเจยังพระลังโหรานทานันเจติเชนละขังปัญทามิสสะปสุสเพพุทธาพระปฏาปจีกานันเจยังพระลังโหรานทานันเจติเชนละขังปัญทามิสสะปสุสเพพุทธาพระปฏาปจีกานันเจยังพระลังโหรานทานันเจติเชนละขังปัญทามิสสะปสุสเพพุทธาพระปฏาปจีกานันเะยังพระลังอรหันตานันเจติเชนละขังปันธามิสสะปสุ ปจจกานันจะยังพระรังรา,าร์ตานันจะเเชนาระคังพันตามาสิสัพพโสสภิพุทธ,ธาพระพรัปตาปจจกานันจะยังพระรังกา,าร์ตานันจะเเชนาระคังพันตามิาสัพพโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจาทิฏฐานอนุภาพแห่งความเปลี่ยนและอนิสงส์แห่งการบูชาพระตัตนตรัยด้วยการสัธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระบริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกินมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพทเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดมนต์สาธยายมนต์ะธรรมะเหล่านี้เพื่อ,อนุอโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเลียงยอดเศรษฐีเรียยไว้ยครูหกสิบแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศ ดงสำเร็จจากสิทธิ์ทุกประการเธิน